ครับเชิญครับเชิญครับ คุณคิดว่า ประชาชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมีความผาสุกกี่โมง
เมื่อก่อนเออ ทำอาชีพซักรีดอยู่ ทีนี้ รายได้มันก็ไม่พอ ช่วงโควิดนั่นน่ะลูกค้ามันก็หายลูกค้าเขาหายไปเยอะเลยรายได้มันก็น้อยแล้วบ้านก็อยู่หกคน ลูกลูกมั่งหลานมั่งอ่ะหกคนรายได้ก็ไม่พอเพราะว่าได้ข่าวมาจากพัฒนาพัฒนากรอำเภอหัวหิน ว่าจะมาสอน มาสอนอาชีพสี่อาชีพให้เลือกเอาก็พอพอไปเห็นพอไปอบรม อบรมที่อำเภอไปเห็นสี่อาชีพ สี่อาชีพนี้ก็เลย สนใจสนใจที่สุดเลยเพราะว่าใจอยากจะ อยากจะปลูกอยู่แล้ว ปลูกผักแบบนี้เคยทำมาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ผล พอไปเห็นครูเขาสอนมี มีส่วนประกอบให้แบบนี้ก็เลยสนใจ เลยลงเป็นอาชีพนี้เป็นอาชีพปลูกผัก ไปไปอบรมรับของมา พอมาถึงก็ วันนั้นอะปลูกเลยนะ ปลูกเลยปลูกสองถาดตอนนี้ลองลองปลูกในบ้านนี่ก่อน ปลูกในบ้านถ้าว่า มันมันได้ผลดีมันผักมันออกมาสวยแล้ว มีมีที่อีกจะไปขยายจะจะทำเป็นโรง เป็นโรงสเลนอะสเลนทำโรงแล้วก็จะเป็นทีนี้จะต่อท่อ ต่อท่อน้ำอะ คุยกับลูกไว้แล้วว่าลูกว่าต้องทำแบบนี้แม่ถ้าเราทำโรงใหญ่เราจะต้องต่อท่อน้ำไปเลย ตลาดนะมันมีนะ ตลาดนัดแน่นอนเลยเพราะว่าครูคนที่เขามาสอนเนี่ยเขาว่าเขาก็เริ่มจากมาขายตลาดนัดมีนัดหนองพันพุก หนองคอน แล้วก็บอนไก่ที่ว่าใกล้ๆนี่นะ
ค่ะหลังจากได้ไปอบรมมาแล้วเราก็เลือกอาชีพทำแหนมค่ะก็พอได้ฝึกอบรมมาแล้วก็มาฝึกทำเลยเอาหมูมาเอาหนังมาแล้วก็เราก็มาคั้นมาทำอะไรเองห้ากิโลปรากฏว่าเอาไปขายให้ชาวบ้านเพื่อนๆที่เขารู้จักนะคะเขารู้จักว่าเราเออเออเองทำแหนมหรือไงเอามาชิมสิอ่ะก็เอาไปให้เขาชิมปรากฏว่าพอชิมแล้วเขาก็อุ้ยทำขายเลยเธอทำขายก็เลยจุดประกายตรงนั้นเลยว่าอ่ะอาชีพทำแหนมเป็นรายได้ ได้ด้วยเพราะว่าพอเราทำเสร็จปั๊บเราก็ไปส่งบ้านละร้อยสองร้อยพอเขาไปทานปั๊บเขาก็สั่งเพิ่มค่ะพอจากเขาสั่งเพิ่มจากที่มีทำห้ากิโลอยู่แล้วก็กลายมาเป็นสิบกิโลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะมันก็เลยทำให้เรามีรายได้เพื่อที่จะมาดูแลครอบครัวแล้วเป็นอาชีพเสริมดีมากๆเลยค่ะก็พอเราได้ทำอาชีพแหนมใช่ไหมคะแล้วก็มีแผนที่จะไปขยายไปที่ห้างอ่าเช่นบูพอร์ตอ่าบูพอร์ตแล้วก็ตลาดนัดใกล้ๆบ้านที่ละแวกหมู่บ้านก็จะ ทำให้เรานี่มีพัฒนาแล้วก็มีตลาดเพิ่มขึ้นและโครงการที่ทำทำทำไอ้แหนมนี่นะคะก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้ครอบครัวเรามีความสุขและยั่งยืนสามารถที่เราจะเออไม่เคยที่จะมีเสื้อผ้าสวยไม่มีทองใส่ใช่ไหมคะก็เราก็สามารถเอากำไรตัวนี้มามาซื้ออ่าค่าไฟค่าเอ่อจ่ายค่าไฟค่าน้ำได้แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าแล้วโครงการนี้ส่งเสริมให้ครอบครัวมีความสุขมากๆค่ะแล้วครอบครัวก็แฮปปี้ดีใจ ว่าเออเราสามารถมีไอ อาชีพเสริม ทำทำแหนมเนี่ยมาจากโครงการพัฒนาชุมชนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อย่างยั่งยืนค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรามีการดำเนินงานโครงการส่งเสริม หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงสู่สังคมผาสุกซึ่ง โครงการนี้นะครับมาจากวิสัยทัศน์ของประเทศไทยที่ว่าเราต้องการเป็นประเทศมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากข้อมูล ที พี แมป และข้อมูลไทย คิว เอ็ม ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเราพบว่า คนของประจวบคีรีขันธ์จำนวนหนึ่งนะที่ยังไม่ผาสุกไม่ผาสุกในเรื่องของการขาดสุขภาพไม่ดี นะครับ การ ยังไม่ได้เข้าถึงการศึกษาขาดเรื่องรายได้การเข้าถึงบริการของรัฐเนี่ยรวมๆแล้วห้ามิติเนี่ยอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งสำนักงานพัฒนาจังหวัดของเราเนี่ยเราก็ได้มาออกแบบที่จะสร้างสังคมผาสุกภายใต้สามกระบวนงาน กระบวนงานแรกเนี่ย ปีนี้เราได้กำหนดเป้าหมายไว้ที่ สี่ร้อย คน สี่ร้อย คนกระจายไปทุกอำเภอ อำเภอละ ห้าสิบ คนกิจกรรมแรกเนี่ยเราให้การอบให้ความรู้สาธิตให้ดู กิจกรรมที่สองเนี่ยให้ไปเราให้วัสดุไปให้เขาไปลองทำดูเราก็จะมีกิจกรรมที่สามก็คือมีการถอดบทเรียน แล้วก็ เรื่องของมาเชิดชูความสำเร็จกันนะครับซึ่งตอนนี้เราทำได้ทั้งครบทั้งสามกิจกรรมทั้งสามกระบวนงานไปแล้วดังนั้นเราประเมินโครงการคร่าวๆของเรานะฮะก็ ในระดับบุคคลปัจเจกคนเนี่ยสี่ร้อยคนที่อำเภอละห้าสิบคนแปดอำเภอสี่ร้อยคนเนี่ย ก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจากกระบวนการฝึกอบรมเมื่อเขาได้มีความรู้มีอาชีพแล้วเขาสามารถที่จะเอาอาชีพเนี่ยเอาไปถ่ายทอดต่อ ความสัมพันธ์ของคนในชุมชนก็ดีขึ้นนะฮะซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็น สร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชน ได้นะมันก็จะเป็นเป็นไปตามแนวคิดของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงฉะนั้นผมมีความมั่นใจว่าสังคมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ณวันนี้เนี่ยมีความผาสุก